คลิปที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ในรีสอร์ทนะครับ ที่มองไปด้านนอกก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับ แล้วก็ภูเขานะครับ ล้อมรอบไปด้วยเมฆหมอกนะครับ ขาวเยอะมากเลยนะฮะ อันนี้ผมพักอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ห่างจากสนามบินไม่ไกลนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่เงียบง่าย เงียบสงบมากๆนะครับ ได้ยินเสียงไก่ขันด้วยนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงไก่ขันนานแล้วนะครับ ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ หรือบ้านห้องเช่านะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องเช่า ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทเล็กๆ ธุรกิจครอบครัวเล็กๆนะฮะ ที่นี่ราคาห้องพักเริ่มอยู่ที่ 600 บาทนะครับ พร้อมอาหารเช้านะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถบินโดรนได้นะครับผม เพราะว่าอยู่ในเขตรัศมีสนามบิน 9 กิโลเมตรนะครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ภาพสวยนะครับ บรรยากาศสวยมากนะฮะ ตื่นมาเช้ามาอากาศเย็นสบายนะฮะ ดูครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่าเวลานี้กี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5นะครับ 52 นาทีนะครับ หมอกจะลงแต่เช้าๆเลยนะฮะ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะฮะ แต่หมอกลงจัดมากนะครับผม นี่นะ โอเคครับ มาทักทายเพื่อนๆนะครับ FC ทุกคนสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมจะลงคลิปนะครับ ที่ผมได้ไปบินถ่ายนะครับ ที่วัดม่วงนะครับ แล้วก็ วัดอโศการามนะครับ แล้วก็เขาหน่อนะครับ วัดเขาหน่อนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ ผมกำลัง เร่งตัดต่ออยู่นะครับ แล้วก็หลายๆที่นะครับ จะทยอยลงนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดรับชมกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ลาไปกันไปด้วย ภาพบรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับ ของจังหวัดน่านนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ